แม่นเจ้าท่าที่
หวัดดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องใจลำเพลิน Official บรรยากาศ แดดร้อนมากๆครับ พามาเบิ่งบรรยากาศ แดดร้อนร้อนพี่น้อง เวทีครับ เวทีใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวประดับไฟนิดหน่อยครับ
เข้าไปนั่งใกล้ บักเขียบกับข้าวโพดมาฝาก
เหรอ
แม่น
สวัสดีครับ
บักเขียบกับข้าวโพดซื้อมาแต่กลางดงโคราช
ข้อยนอน ข้อยนอนเพิ่งตื่น นอนอยู่รถร้อนร้อน รู้ตัวรู้ตัวรถรถ
ฮ้อนบ่ เปิดแอร์ก็ยังฮ้อนอยู่
รถ
แดด
ตากแดด ร้อนคักมื้อนี้
เขียบ
ฟ้าแจ้งจ่างป่างครับพี่น้อง
เขียบซื้อมากะ มันออกผิวแลๆเนี่ยแหละมาแต่กลางดงคุณ <laughs> กินกับข้าว
เอาพาพาพี่น้องเพิ่นย่างเลาะก่อนจักคราว
อยากละลายเดี๋ยวนั่งรอ
จ้าจ้า ร้อนร้อน ไปจ่ายเขาเด้อแปดหมื่นน่ะเขานำแล้ว
พักก่อนผู้ใดโทรมาบอกคุณมียอดเก็บปลายทางเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับคุณอภิวัฒน์วสนาทอง้ขาววงเล็บ
<laughs> โอ
F เดี๋ยวดิไผคอยไปสร้างอีกแต่เจ็ดหมื่น
เออ <laughs> บรรยากาศ เวลาบ่ายสามครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย สวัสดีเสี่ยโจ้ เฮงเฮงปังปัง
เพิ่งมาจากคลองหลวงคลองสอง
เหรอไปยัง
วันนี้แนนซี่ลาสามวัน
อ๋อจ้ะจ้ะ
ไปไปทำบุญ
โอเค
ช้างเรียน
โอ้ย นี่เหรอ แจ๋ว พี่เข้มบ่มาบ่มื้อนี้ ฮะ อ๋อๆแม่น ปกติคิดฮอดคิดฮอดเข้มเนาะมานำหมอชิตนะ คือบรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ ร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนมาก
นี่บ่หมอสิทธิ์
นี่ล่ะหมอชิต
โอ้หมอสิทธิ์เป็นจังซี่
นี่ล่ะหมอชิตล่ะเนี่ย
เห็นแต่อยู่ในคลิปผู้ใหญ่การใช้มันเป็นจังซี่ตัวหมอสิทธิ์
โอ้ ขอบคุณครับ
เกี่ยวบ้านหวาน
โอ้ได้กินเขียบ
กินกับข้าวแรง
ขอบคุณนะครับ ฝากไปถึงผู้อยู่อุบลเด้อ ฝากมาเด้อนิดเอ้ย ฝากมาเด้อนิดเอ้ยคิดฮอด
อยากง่ายอยู่นั่น
มื้อใดล่ะปางกูพู้นล่ะเนาะ
เออ
ปางกูนางสิมา
น่าจะเป็นตานสูงมากกว่ามั้ง
โอ้ย
ตานสูงใกล้ใกล้กว่านั่นนะ
อืม
อยากมากเลยนะบอกให้นั่งแกล้งมากอะโอ้ยอดเอานะ
<laughs>
พอมืออื่นไม่ให้มือตื่นวันวันหยุดเพิ่มเติม
อืม สวัสดีจ้า
บ้านจานบ้านกันมาเลย
ร้อนคัก
ไปนอนใจพอไปนอนใจ
นอนในรถร้อน
นอนในรถมาหอยแง่กันแบบ
ปวดหัวเลย
สวัสดีครับอาจารย์บาสสวัสดีครับ ยูทูบเบอร์ไทยยูทูบเบอร์กันเอง
ผ่านไปโลดย่างไปโลดย่างไปโลด
อย่าเบาดังเขามาเท่านั่นน่ะ
โอ้
โอ้ยมันต่ำใจ
โอ้ร้อน สวัสดีครับ เห็นอยู่ มันอะไรมันขึ้นอยู่แต่ว่าถ่ายคลิป นั่งแม่นั่งสวัสดีครับ นั่งนั่ง ป๊าดห้องแนวอยู่แนวกิน
น้ำมัน แกง
เพื่อเอามาหลายแถอันอันนี้ฮะ
เอา
มันหลายก็
เอาเมื่อ
บ่
เคยเมื่อ
กันเลยล่ะ
ใส่หลายอย่างป๊าด
เดี๋ยวหาพูดให้ก่อน
เอาพูดเอาพูดเอาพูดมา ฮ้อนฮ้อน
มันหลายบ่นี่
อีแม่เราแกงหน่อไม้มาฝาก
อันนี้ของพยุทธ
ผู้อยู่ต้องอยู่ข้างเวทีข้างคน
เดี๋ยวย่างไป
ย่างไป
อันนี้ของไอ้ธนดุลโทรหาบ่รับ
โอ้ธนดล นอนมั้ง
หนูโทรบอกแล้วอยู่ดิ อันนี้ของพ่อการ
โอ้ พอดีเลยกินข้าวจักหน่อย
อันนี้ร่วม
แม่
บอมแบม
บอมแบมนอนอยู่หั่น
บอกเลย
ได้
อันนี้รวม หาหมอใส่
แม่หมอใส่เลย
นั่นก็แม่น
ฝากครัวพุ่นแหล้วเนาะ
แม่นก็ไม่นี่
มันสิมีหมอบ่ล่ะ
อันนี้เด้หลายโพดบ่นี่
แม่ถือไว้เขาเสียวไปให้อัน
ฮะ หลายโพดบ่นี่
บ่หลายก็ พอดีล่ะ
มันหลายคนแบ่ง
โอ้มันสิเฮียแม่
อืม ถือไว้ย่างเข้าไปเลยบอมแบมนอนอยู่หั่น พอยศอยู่ข้างรถเขียวคือเก่า อ่ะขอบคุณคุณแม่นะครับผมแกงหน่อไม้กับอ่า ส้มนะครับผมสะเฮ็ดเองแม่นบ่แม่นี่
แม่นเฮ็ดเอง
เฮ็ดมื้อใดนี่
อัน ต้องถามอีกแล้ว อันมันมันมีซุ่มหนึ่งแต่เมื่อวานนี่อันหนึงแม่ห่อวางหนึ่ง
บ่ อ๋อ เอาเอาเอาขอบคุณขอบคุณ
ต้องถามอีกแล้วว่า
ร้อนจนปวดร้อนจนปวดหัว ร้อนว่าซั่น
ใช่
นะ
ร้อน ขอบคุณครับ ขอบคุณพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
แกงฮ้อนๆ
สวัสดีครับ